โอ้หนาวก็หนาว ขาสั่นหมดแล้วหนาวจัด มีลูกข่ายตรวจสอบอยู่ข้างหน้า
แจ้งถึงอาสาสมัครใกล้เคียง บริษัทไทยฟู้ดโรงเชือด ยืนยันทางอาชีพจุดเหตุที่แน่นอนอยู่บริษัทไทยฟู้ดโรงเชือด อาสาสมัครใกล้เคียงสนับสนุนจุดเหตุ
สัจจา564ใกล้เคียงโรงเชือดครับผม
สัจจา564ใกล้เคียงจุดเหตุสัจจา20 22
ตะล้อมเจ้ากำลัง
อาสา 84502อาสา84502ว14ตอนนี้ตรวจสอบว40 20 23
นี่ครับ
สัจจาเพิ่มเติม
สัจจา564ว10
สัจจา564ว10จุดเหตุสัจจา20 23